Liverpool Corner มุมที่แฟนลิเวอร์พูลต้องรู้ แกะกล่องของขวัญด้วย สาม คะแนน ชัยชนะท่ามกลางสายหมอก สื่อต่างชาติพร้อมใจยกย่อง กักโป สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Liverpool Corner เดอะ ค็อป ทั่วโลกนะครับ ก็พากันยิ้มแย้มแจ่มใสเมื่อวัน Boxing Day ครับ วันแกะกล่องของขวัญเราได้เจอของขวัญที่เป็น สาม คะแนนอยู่ใต้ต้นคริสต์มาสในวัน Boxing Day ลิเวอร์พูลแซงกลับมาชนะเลสเตอร์ได้ สามต่อหนึ่ง นะครับ เพิ่มระยะห่างจากอันดับ สอง ออกเป็น เจ็ด คะแนน และแข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัด หลังจากที่เชลซีนั้นแพ้กับฟูลแลมคาบ้านไป หนึ่ง ประตูต่อสอง ท่ามกลางหมอกที่ปกคลุมแอนฟิลด์ครับ จอร์แดนอายิวยิงประตูแรกด้วยการกลับตัวยิง บอลฉลับฟานไดค์ทำให้เลสเตอร์ขึ้นนำไปเพียงนาทีที่ หก ของเกม ซึ่งโจวานาดูคานครับ ผู้ช่วยบรรณาธิการของ ดิจิทัลแอนฟิลด์ รายงานแบบอารมณ์ดีว่า โชคดีครับที่แฟนบอลอาจจะดูไม่ถนัดหรือไม่ทัน เพราะว่ามีหมอกนั้นบดบังวิสัยทัศน์ แต่นี่เป็นครั้งที่ สาม แล้วนะครับ จากพรีเมียร์ลีก ห้า นัดหลังสุดที่ลิเวอร์พูลเสียประตูให้กับทีมเยือนก่อน แต่หลังจากนั้นเจ้าบ้านก็คุมเกมครับ คุมแบบได้หมดจด เพราะว่าหลังจากผ่าน สิบ นาทีแรก เลสเตอร์นั้นไม่มีโอกาสลุ้นยิงเลยนะครับ แล้วก็จบสถิติด้วยการยิง สี่ ครั้งเข้ากรอบเพียงแค่ครั้งเดียว และลงท้ายครับ อาร์เนอร์พาทีมชนะนัดที่ ยี่สิบสอง จาก ยี่สิบหก นัดรวมทุกรายการ ยังไม่แพ้นานกว่า สาม เดือนครับ หลังจากถูกฟอเรสต์เฉือน ศูนย์ต่อหนึ่ง กลางเดือนกันยายน และระหว่างนี้เสมอ สาม นัดครับ กับอาร์เซนอล นิวคาสเซิล และก็ฟูแล่ม พูดถึงซาร่าครับ ซาร่านั้นทำประตูที่ หนึ่งร้อย จากนัดเหย้าของพรีเมียร์ลีก และเป็นประตูที่ สิบหก จาก สิบเจ็ด นัดในซีซั่นนี้ ยอดเยี่ยมมากนะครับ เมื่อเทียบกับ สิบแปด ประตูจาก สามสิบสอง นัดเมื่อซีซั่นที่แล้ว แต่ผู้เล่นที่ถูกชื่นชมมากที่สุด คือโคดี้กักโป ซึ่งทำ หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ และเกือบทำประตูที่ สอง ในนาทีที่ หกสิบแปด แต่ว่า วี เอ อาร์ นั้นให้ดุนเยสล้ำหน้าเสียก่อน มาร์คเดลกาโดครับผู้สื่อข่าวของ This is Anfield ให้มุมมองหลังเกมว่าที่ผ่านมาเมื่ออะไรดูย่ำแย่ครับลิเวอร์พูลก็มักจะพึ่งพาซาร่าได้เสมอ แต่ครั้งนี้ครับความพึ่งพานั้นไปอยู่ที่กักโป ซึ่งสกอร์ตีเสมอนาทีที่ สี่สิบห้าบวกหนึ่ง ทำให้แนวรุกชาวดัตช์มีผลงานเพิ่มเป็น สิบ ประตูในซีซั่นนี้รวมทุกรายการ และก็แอสซิสต์ให้ซาร่าในนาทีที่ แปดสิบสอง ก็เป็นแอสซิสต์ลูกที่สี่ กักโปเป็นตัวอย่างของคุณลักษณะที่นักเตะควรจะมีอยู่ในทีมนะครับ เป็นใครที่ดีพอจะลงตัวจริงสม่ำเสมอ หรือไม่อยู่ใน สิบเอ็ด คนแรกก็พร้อมจะทำผลงานได้เมื่อทีมต้องการ ไม่ช้าก็เร็ว แม้ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า เริ่มฤดูกาลด้วยการเป็นปีกซ้ายสำรองของดีอาร์ตนะครับ แต่เมื่อครั้งที่อาร์เนอร์ต้องการใช้เขาในฐานะตัวเลือกแรกด้านปีกซ้าย เขาเองก็สามารถจะส่งบอลเข้าก้นตะข่าย แปด ประตูจาก สิบสาม นัด ล่าสุดเลยนะครับ รวมทุกรายการ ซึ่งเดลกาโดมองว่ากักโปนั้นไม่เพียงจะมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยม แต่เหนือกว่านั้นคือเขามีฟอร์มที่คงเส้นคงวาครับ ทางด้านของดิเลนแมนแกนครับ นักข่าวจาก Anfield Watch นำกักโปไปเทียบกับอาร์เยน ร็อบเบน ตำนานปีกขวาทีมชาติเนเธอร์แลนด์ แฟนบอลนั้นรู้ดีถึงอันตรายจากร็อบเบนนะครับ ซึ่งใช้เท้าซ้ายพาบอลตัดเข้าไปแล้วก็จบสกอร์ไปยังมุมเสาไกล ทีมสามารถพึ่งพาร็อบเบนได้เสมอ ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ไหนนะครับ เมนแกนชี้ว่ากักโปเองก็ยกระดับตัวเองเป็นเวอร์ชั่นร็อบเบนเท้าขวา ทั้งในสโมสรและก็ทีมชาติ จังหวะปั่นตีเสมอเลสเตอร์เนี่ยเป็นตัวอย่างที่เมนแกนนั้นยกมาเลยแหละครับ ขณะที่คล็อปนั้นมักใช้กักโปเล่นในพื้นที่ตรงกลางนะครับ อาร์เนอร์ลดความซับซ้อนในการใช้งานให้เวลาทั้งหมดกับฝั่งซ้าย จนกักโปนั้นพัฒนาทักษะ cut inside ครับ ด้วยเท้าข้างถนัดเข้าใกล้ความสมบูรณ์แบบ แบบที่กักโปเป็นปีกซ้ายเบอร์หนึ่งในแผนระยะยาวของสโมสร ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลายๆคนคิดแบบนั้นนะครับ ยังมีอีกเสียงที่ชื่นชมกักโปครับ นักข่าวจากเว็บไซต์ liverpool dot com แมตต์ อดิสัน อดิสันบอกว่านอกเหนือจาก สาม ประตูจากพรีเมียร์ลีก ห้า นัดหลังสุด กักโปยังทำให้ low block ของเลสเตอร์นั้นปั่นป่วนจากการเลี้ยงบอลแล้วก็สลัดหนีตัวประกบ กักโปยกระดับ Impact ที่มีต่อทีมใกล้เคียงกับที่ซาร่าทำ แล้วก็ช่วยให้ลิเวอร์พูลนั้นมีคู่หูสุดอันตรายตัวเปลี่ยนเกมในแดนหน้าที่ดี สำหรับตำแหน่งกองกลางครับอาร์เนอร์ตัดสินใจพักโซบอสไลแล้วก็ใช้โจนทำหน้าที่หมายเลขสิบ ซึ่งดูเหมือนทั้งสองสามารถสลับสับเปลี่ยนหน้าที่แทนกันได้ดีนะครับ แต่ปัญหาเกิดขึ้นหลังจากที่โซบอสไลลงมาแทนโจนในนาทีที่ เจ็ดสิบแปด และแค่ไม่ถึง สาม นาทีต่อมานะครับดาวเตะฮังการีได้รับใบเหลืองจากจังหวะ พยายามที่จะ ป้องกันบอล counter attack ของเลสเตอร์ ซึ่งเป็นใบเหลืองใบที่ห้าครับต้องรับโทษแบนหนึ่งนัดโดยอัตโนมัติ หมดสิทธิ์ลงสนามในวันอาทิตย์นี้กับเวสต์แฮมนะครับ โซบอสไลเป็นผู้เล่นคนที่สองครับที่เก็บใบเหลืองห้าใบในซีซั่นนี้ต่อจากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับขณะที่ตอนนี้ยังมีกราเฟนเบิร์ก นูนเยส กักโป ที่มีใบเหลืองจ่ออยู่แล้วครับนั่นคือใบเหลืองสี่ใบ ถ้าหากว่าได้รับใบเหลืองเพิ่มเติมจากเกมนัดถัดไปเจอเวสต์แฮมวันที่ยี่สิบเก้าหรือว่าเจอแมนยูไนเต็ดในแดงเดือดช่วงต้นปีหน้าก็จะถูกแบนหนึ่งนัดทันที นี่เป็นสิ่งที่บรรดานักเตะเหล่านี้ต้องระมัดระวังนะครับ อย่างไรก็ตามครับแน่นอนว่าแฟนๆลิเวอร์พูลมีความสุขอย่างแน่นอนในวัน Boxing Day เช่นเดียวกันครับช่วงปีใหม่เดินทางปลอดภัยแล้วก็ดูฟุตบอลให้สนุกนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน Liverpool Corner สวัสดีครับ Liverpool Corner มุมที่แฟนลิเวอร์พูลต้องรู้